นี่เป็น Nissan Almera นะครับเปลี่ยนหน้าคลัตช์ เปลี่ยนคอยเย็นใหม่ คอยเย็นรั่ว คอยเย็นรั่วนะครับ หน้าคลัตช์ไม่ดี Nissan Almera Almera Nissan Almera ด้านในนี่เปลี่ยนคอยเย็นใหม่แล้วก็ใส่คอยเย็นเข้าไป คอยเย็นเข้าไปแล้ว ด้านในเปลี่ยนคอยเย็นใหม่ ด้านนอกนี่ถอดแผงล้าง ล้างแผงเปลี่ยนไดเออร์ ถอดฐานมันคอมใหม่เปลี่ยนหน้าคลัตช์ตัวนี้ จะทำความสะอาดหม้อน้ำก่อนหม้อน้ำสกปรกมากเลย หม้อน้ำสกปรกมากเลยฝุ่นเต็มเลย เราจะเปลี่ยนไดเออร์ใหม่นะครับทีนี้ไดเออร์เก่า นี่ไดเออร์เก่า อันนี้คือไดเออร์ใหม่นะครับจะเปลี่ยนใหม่ ล้างแผงเปลี่ยนไดเออร์ Nissan Almera ใส่ไดเออร์นะครับเปลี่ยนไดเออร์เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวใส่ไดเออร์แล้วทีนี้ ไดเออร์เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว Nissan Almera เติมยาแล้วครับเติมยาแล้ว แต่รู้สึกว่า รู้สึกว่าเครื่องจะดังหน่อยด้วย รู้สึกว่าเครื่องจะดังไง เครื่องดังนะครับเป็นเครื่องดัง มันเป็นน้ำแข็งเลย เป็นน้ำแข็งเลย นิสสัน เจ สามสอง หน้าคลัตช์ไหม้ หน้าคลัตช์ไหม้นะครับหน้าคลัตช์ไหม้ ชุดหน้าคลัตช์มาแล้วครับถอดชุดหน้าคลัตช์มาแล้ว ไหม้ รอยไหม้เหม็นกลิ่นเหม็นนะ อ่า หน้าคลัตช์ใหม่มาแล้วหน้าคลัตช์เก่า นี่เปลี่ยนหน้าคลัตช์ใหม่แล้วครับเปลี่ยนหน้าคลัตช์ใส่สะพานเรียบร้อยแล้วไปลองสตาร์ทเครื่อง ลองดูแล้วครับเนี่ย เปลี่ยนหน้าคลัตช์ใหม่เรียบร้อยโอ้ย เส้นเยอะจังเลย อ๋อโอเคเรียบร้อยแล้วครับทำงานแล้วตอนนี้แอร์เย็นแล้ว สุดแล้ว ไปเลย
ปูนสกรีน